เอาละครับ สวัสดีครับ ทุกๆ คนอยู่กับผม Coolerist จากจอยสติ๊กและวิดีโอ gameplay ของ Evolve อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กับ ทีม Hunter และ Monster จาก Evolve Thailand กันอีกครั้ง ผมอยู่ใน Observer Mode คือนั่งดูชาวบ้านเขาเล่นกัน และตัวเองไม่ได้เล่นเองนะครับ สมาชิกในทีมตอนนี้มี สลิมนะครับ คือคุณโหน่งแฮงค์คุณกูนัท Monster ยังเป็นบูเชอร์คายคุณเทน กิฟฟิน คือ คุณเจี๊ยบนะครับ มาเฟียจูเนียร์และ คุณวัดเป็นทอวอลนะครับ เราต้องดูว่าคุณเทนคนที่เป็น monster จะเลือกเจอ monster ตัวอะไร ผมวีเพบ็อก Coolerist ทำหน้าที่เป็น Observer ครับ เป็น คนพากย์เหมือนเดิม ดูว่าแกจะเลือกอะไร อ้าว มีการเปลี่ยนใจกันซะก่อน คุณวัดเปลี่ยนใจจาก ทอวอลเปลี่ยนเป็นพาเนลครับ ใช้พาเนล คือสำหรับตัว monster และ hunter ไม่มีใครมองเห็นกันนะฮะ โอ้โห มาเป็น Wraith สีขาวอีกแล้วครับผม ไม่มีใครเห็นกันนะฮะ จนกระทั่งจังหวะที่เขาจะเลือกก่อนเกมเริ่มเสี้ยววินาที เอาเปลี่ยนใจอีกแล้วครับ อะไรกันแน่ครับคุณวัดครับ เปลี่ยน2รอบ3รอบตกลงใช้ทอวอลเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเลือก skill อะไรเรายังไม่รู้ เลือกครบแล้วนะ ตอนนี้ทุกคน เลือกครบแล้ว จังหวะที่มีแสงสีแดงวาบขึ้นมาเมื่อกี้จะเป็นจังหวะที่ตัว monster และ hunter จะเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามเลือกอะไรบ้างนะครับ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ เกมเริ่มณตั้งแต่จุดนั้นนะครับสำหรับ monster และ hunter ทุกคน ที่อยากจะเล่นเกมนี้อย่างจริงจังนะฮะควรจะให้ความสนใจว่า คู่ต่อสู้ของเราทีมของเขามีอะไร monster ที่เราเจอคืออะไรทีม hunter ที่มา4คนคือใครบ้าง เพื่อที่เราจะได้เลือก <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ วิธีการกลยุทธ์ที่ถูกต้องนะเราเริ่มมาติดตามที่ตัว monster กันก่อนเลยจะเป็น Wraith Wraith ของเราจะไปที่ไหน เลื้อยทิ้งรอยหลอกเอาไว้ แล้วก็คลานไปอีกทาง เคลื่อนที่ค่อนข้างช้าลงมากนะฮะ Wraith หลังจาก ปรับสมดุลแล้วโอนี่ dash มา ทิ้งออกระยะมาจากจุดเกิดค่อนข้างไกลและน่าจะหา wildlife กันแถวแถวนี้เอาได้แล้ว1ศพนะฮะ hunter เราโดดหรือยัง hunter เราเรียบร้อยครับโดดกันมาแล้ว ต้องจับตาดูคุณนัทเป็นพิเศษครับเพราะคุณกูนัทเป็น hunter ที่หา monster เก่งมากโอ้ขออภัย monster เก่งมากนะโอ้โห armor ของ monster ขึ้นพวดพวดและเกรด Evolve ก็ขึ้นพวดพวดรู้สึกคุณกูน่าจะหาไม่เจอซันแล้วแต่ย่ำนกซะก่อนครับ ย่ำนกซะก่อน Wraith ของเราย่ำนก เอ้าสองรอบติดติด เห็นแน่นอน Monster Hunter เห็นแน่นอน และเห็นจริง ๆ ครับ ตัว Slim ครับ ตัว Medic ครับ ยิงตัวระเบิด grenade สีเขียวตัวนี้นะฮะ จะทำให้ monster มองไม่เห็นนะฮะ ดมกลิ่นไม่เห็นนะฮะ มองยังเห็นอยู่แต่ว่าใช้ skill ดมกลิ่นไม่ได้นะฮะ ดูว่าคนที่อยู่ข้างหน้าคือ Assault ยังเห็น monster อยู่ในระยะแต่จะสามารถทำ damage ได้หรือเปล่าไม่น่าจะทำได้ฮะทอวอลยิงไม่แม่นยำเอาแล้วโดมครั้งนี้พลาดฮะ หลุดไปไกล monster สบายสบายเลย คุณเทนยังคงเลื้อยหาของกินอย่างสบายใจครับดูท่าทีแล้ว hunter จะไม่สามารถหยุดแกได้โอ้มีการยิงยิงมาจากระยะไกลนะฮะ ยิงดักทางยิงขู่กันไว้ก่อนนะครับ ว่าจะโดนหรือเปล่ายังโดนนะฮะ damage ยังไม่เข้าตัว monster เลยแม้กระทั่ง armor ก็ยังไม่เสียนะครับตัว Assault คือตัว hunter ที่อยู่ใกล้กับ Wraith ที่สุดแต่ก็ยังโจมตีไม่ได้เอายิงติดเพดานด้วยฮะ นี่คือจุดอ่อนอย่างสูงอ่ะถึงแล้วฮะ จุดอ่อนอย่างสูงของทอร์วัลที่สู้ในสถานที่แคบแบบนี้อย่างเช่นถ้ำนะครับ ปืนครกของเขาจะทำอานุภาพได้ไม่เต็มที่ แต่คุณเทนยังไม่มีท่าทีว่าจะสู้ครับ เขาอาจจะยังอยู่ใน stage 1และยังไม่พร้อมที่จะสู้ครับ Butcher Cry Butcher Cry จะเอายังไงจะเลือกแผนการยังไงนะฮะ เราเห็นแล้วว่า hunter ตามอยู่ไกลๆนะครับ คุณมาเฟียจูเนียร์เอาถึงตัวแบบนี้ต้องโดมแล้วครับ โดมครับมัวทำอะไรอยู่ไม่ยอมเคลี้ยงโดมครับ เคลี้ยงช้าแต่ก็ยังติดครับผม โอ้โห ได้แล้วฮะ ได้โดมแรกเรียบร้อยและ harpoon เลย monster ยังไม่รู้ยังไม่หันกลับมาซับอ้าวซับเรียบร้อยแล้วจะสามารถ down Trapper คนเดียวได้หรือไม่โอ้ไม่ได้แล้วฮะเหล่า hunter รวมตัวกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังนัวเนียกันชุลมุนไปหมด monster เป็นยังไงบ้างอ๋อแม้จะสร้าง damage ได้นิดหน่อยแต่ยังไม่ได้ evolve นะครับ คุณเทนต้องอย่าลืมว่าตัวเองอยู่ใน stage ที่ 1 และพลังโจมตีทุกอย่างยังไม่เข้าทางคุณเทนสามารถที่จะโจมตีมาเฟียจูเนียร์นะครับ คุณโหน่งตอนนี้แล้วออกจากโดมได้เลยนะฮะ ถ้าเขาตั้งใจทำอย่างนั้นคุณกูนัทนะครับ ก็ใกล้ down ทุกคนใกล้ down มากๆนะครับ ถ้าคุณเทนโฟกัสตอนนี้นะครับ โจมตีใครสักหนึ่งสามารถที่จะ down hunter ได้เลย แต่อาจจะเพราะว่าสปอร์สีเหลืองของ Medic ที่ทำให้เขามองไม่เห็นนะครับ ว่าใครมีเลือดเหลืออยู่เท่าไหร่บ้าง และ Medic คุณโหน่งโดนโจมตีอีกแล้ว เหลือเลือดน้อยมาก และจะตายหรือไม่ออกแต่โดมหมดครับ เขาจะอยู่หรือเขาจะไป เรจะอยู่หรือจะไป โดน shield โดน shield จะอยู่จะยังอยู่หรือจะไป โดน shield โอ้โหแอสซอลเองก็ใกล้จะ down เหมือนกันฮะ Wraith ยังมี armor ค่อนข้างเยอะนะครับ ยังสามารถอยู่ตรงนี้ได้นะครับ แต่เขาจะอยู่ Medic กำลังจะตายกำลังจะ down โอ้โดน shield ได้อีกแล้ว shield ครั้งนี้สำคัญมากๆครับสำหรับแฮงค์นะครับ คุณกูนัทโอเป็นพระเอกเลยฮะ ป้องกันไม่ให้ตัว Medic โดน down ได้นะครับ โอ้โห คุณโอ้เรียบร้อยครับ มาระเบิดระยะสั้นระยะประชิดขนาดนี้นะครับ Warp Blast เข้าไป คุณกูนัทกำลังจะพยายามจะไปชุบ Medic แล้วจะชุบสำเร็จหรือเปล่าชุบสำเร็จ Medic กลับขึ้นมาแล้ว คุณเทนยังไม่ยอมไปฮะ เชื่อว่าอีกไม่นานโดมของกิฟฟินน่าจะกลับมานะฮะ ถ้ายังอยู่ตรงนี้จะอันตรายนะครับ หนีแล้วฮะ หนีแล้ว ตอนนี้ armor แกหมดแกจำเป็นที่จะต้อง รีบ Evolve ไป stage ที่ 2 ให้ได้เร็วที่สุด นี่ทิ้งระยะจาก Hunter ทั้งหลายมาพอสมควรเกรด Evolve แกก็มากพอแล้วนะฮะ น่าจะ Evolve ได้แล้ว แต่น่าจะยังไม่มั่นใจจะเอาตรงนี้เลยหรือเปล่า ตรงนี้เลยหรือเปล่า ยังฮะ ยังไม่หยุดฮะ ยังไม่หยุด เอาตรงนี้เลยไหมตรงนี้แล้วฮะ Hunter ยังตามอยู่ยังไม่น่าจะตามมาทันเร็วๆนี้ stage 2เอ้ามีคนโดนครับ ใครโดน ใครโดนอะไร โอ้โดนกบครับคางคกครับ คุณเจี๊ยบโดนคางคกตะปบไปซะเรียบร้อยแล้ว monster เรา stage 2เรียบร้อย เลือก skill Decoy และ Supernova ถือว่า ใช้ได้ฮะ build นี้เป็น build ที่ค่อนข้างจะ เน้นการโจมตีของ Warp Blast ค่อนข้างเยอะแล้วโดยใช้ซูเปอร์โนวาเป็นตัว support และ Decoy เอาไว้หนีนะฮะ ทางฝ่าย Hunter สุขภาพรู้สึกจะไม่ค่อยแข็งแรง Trapper ลดเลือดลดไปเยอะแต่ก็ได้โดรนนะฮะ Trapper ได้โดรนจากตัว Slim นะครับทำให้เลือดกลับมาเต็มใหม่อีกครั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้ ตัว Hunter น่าจะโดนเขาเรียกว่า monster น่าจะไปย่ำถูกตัว trap Sound Spike ของกิฟฟินแต่ทำไมกิฟฟินถึงมาทางนี้คนเดียว ตั้งใจจะตัด map เพื่อจะไปดักหรือเปล่า Hunter กำลังไอ้ monster กำลังจะบู๊แล้วฮะ ตัว Wraith กำลังจะบู๊แล้ว โอ้ยังทุกคนยังไม่อยู่ในระยะนะฮะค่อนข้างจะอยู่ไกลกับเขาพอสมควรนะครับ แล้วซ่อนกันดื้อๆอย่างนี้ฮะ จะหากันเจอหรือเปล่าไม่รู้เปิดซูเปอร์โนวาแล้ว และให้ส่ง Decoy เข้าไปฮะ ดูว่า Decoy จะทำ damage ใครได้บ้างไม่ได้ฮะ Decoy level 1สั้นเกินไปเอาเห็นแล้วฮะ คุณกูนัทเห็นฮะ อยู่ตรงนั้นไม่ดีแน่เพราะต้องโดน orbital จากแฮงนะฮะ แต่รู้สึก orbital จะยังเก็บไว้หาจังหวะที่จำเป็นเหมาะสมจริง ๆ เรามาดูมุมของ Medic กันหน่อย ยิงลูกระเบิดสปอร์ไม่ให้ Wraith ดมได้ถนัดนะฮะ smell ไม่ได้ถนัด อันนี้เป็นตัวปลอมนะครับ เอาตัวจริงมาแล้วแล้วทำ damage กับใครได้บ้าง ไม่โดนใครเลยมีตัว อ๋อนี่ เอาเขาทำไมถึงเลิกโฟกัสครับ เลิกโฟกัสตัว Medic เมื่อสักครู่ โอ้ Wraith พลาดฮะ น่าจะโฟกัส Medic ต่อไปนะฮะเมื่อสักครู่แต่เข้าใจว่าน่าจะดมไม่เห็นนะครับ เพราะว่าสปอร์สีเหลืองเต็มฉากไปหมดนะฮะ น่าจะไม่รู้ว่าใครอยู่ที่ไหนครับ อย่างที่ว่าครับว่าสปอร์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะฮะทำให้ตัว monster เนี่ยทำ อันไม่ได้ฮะ มันก่อกวนอย่างค่อนข้างรุนแรง เปิดซูเปอร์โนวามา ปล่อย decoy ออกไป ไม่มีใครสุขภาพแย่เลยสักคนนะฮะ ตอนนี้อ้าว Medic เราได้ heal กันมาอีกแล้ว แล้วโดนอีกครั้งหนึ่ง Medic อยู่ในสภาพย่ำแย่อีกครั้ง เรียก Orbital Strike มาโดยแฮงก็ไม่โดน โอหาใครไม่เจอจริงๆฮะ หาใครไม่เจอจริง โดนไหมช็อตนี้ โอ้โห shield ไว้ได้ครับแฮง และกำลังโฟกัสใคร โฟกัสใคร เรียบร้อยโดน Medic โดนโฟกัส แต่แฮงเอาอีกแล้วครับ คุณกูนัทเอาอีกแล้วครับ แฮง shield ได้ตลอดครับ โอ้ในสถานการณ์แบบนี้เรียบร้อยครับ Medic โดนโฟกัสจน down ครับ monster จะจัดการใครต่อไป แต่กำลังจะลุกขึ้นมาได้ ลุกขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัว Medic ลุกขึ้นมาได้ support ไปช่วยเอาไว้เหมือนเดิม โอ้แล้ว Assault down ครับ monster down Assault ได้ฮะ แล้วตัว monster จะทำยังไงต่อกำลังมีคนมาปลุก Assault ปลุกได้เรียบร้อย แล้วจะ down อีกครั้งหรือไม่ จะ down อีกครั้งหรือไม่ตัว Trapper Trapper จะได้หรือไม่ตอนนี้ support shield ไม่ทันและโดนโดมอีกครั้งครับ เมื่อไม่มี armor แล้วฮะโดมนี้ monster ถ้าทำ damage ไม่ได้เขาจะเสียเปรียบมากๆ และโฟกัสไปที่ Medic ร่วง support ร่วง Medic ร่วงจะร่วงตามร่วงร่วงเรียบร้อย เหลือ Assault ก็ใกล้จะไปเหมือนกัน Assault จะมี shield หรือไม่ ไม่มีครับ down เรียบร้อยยกทีม เหลือแค่ support ไอ้ Trapper คนเดียวฮะ แต่ monster อยู่ในกลุ่มสปอร์ครับดมไม่เห็นฮะ ไม่รู้ว่า Trapper หนีไปทางไหนอ่ะแต่ตอนนี้ตามมาถูกแล้ว ตามมาถูกแล้ว จะหนีได้อีกกี่นานฮะ จะอยู่ได้อีกกี่นาน คุณเจี๊ยบน่าจะไม่รอดครับตอนนี้ monster กำลังมุ่งหน้าหาแกเลย เรียบร้อยครับ ปิดเกมอย่างสวยงามด้วย Warp Blast คุณเชน monster raid เก็บชัยอย่างสวยงามภายในระยะเวลาที่ค่อนข้างจะสั้นมากด้วยนะฮะ 9 นาที 41 วิเท่านั้นนะครับ ค่อนข้างจะกินขาดครับ แมตช์นี้แม้จะโดนโดม ไปถึง 3 ครั้งนะฮะ แต่ทำ damage ให้กับ monster ไม่ได้เลย monster คุณเทน raid เก็บชัยได้เพียงแค่ภายในเลเวล 2 เท่านั้น โอ้โห ใครจะมาปราบเขาได้หรือไม่นะครับ ต้องติดตามกันตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ถ้าชอบ Observer Mode นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ตอนหน้ากับ gameplay มันๆของ Evolve ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ